ฮู้หยังดอกสู้นะคะว่าออกไปนี่จบจบแล้วถามคืนให้บ่ฮู้หยัง
อื
เฮาเว้ากี่กะ
ม
เราไปมาเขาก็เว้าเอื้อยกับเจ้าแล้วเขาว่าคันว่าเจ้าสิเอาคันนี้ก็โทรเขามาล้มกันจบเจือกับอ้ายกับพ่อแม่เจ้าเนาะแล้วก็เอื้อยน้องก็เว้ากันบ่แม่นสิว่าให้ขอให้แบ่งให้แกเงินคันว่ามักหักกันอีหลีแล้วก็มาแล้วก็ล้มกันคุยกันเรียบร้อยก็เอาลูกฝากไว้นำลาวนะแม่เจ้าค่ะ
ธรรมดาเด้อนี่สาวฝนเอ้ย
อืม ไปเลย
มาฟังนี่เด้อ มีผู้
ผม
มีผู้บ่าวใหม่มาหาเราอ่ะ
นี่ว่าไม่มาหาแล้วนี่ฮะ น้องเจ้าแหละเขาจะมาขอหักแน่นะ
นี่เด้เราเว้านี่น่ะมีผู้บ่าวมาหาเมื่อวาน
จักเพิ่นจักเพิ่นสิมักลาวหรือบ่แล้วบ่รู้
หายันสาวโมน่ะบ่มักเรา
แม่พ่อแม่เขาสิแต่งให้หักแน่ได้
โอ้คันว่าเอาสาวโมแล้วแม่เขาสิแต่งให้คนพนสิมนี่แต่หากยันสาวโมบ่มักเราอ่ะ เมื่อวานนี่เขามาเฮือนสาวโม
มา มามา
โอ้โอ้มีน้องสาวบ่ธรรมดาเด้อ
มาชั่วโมงเดียว แต่ตอนบ่ายเราก็ไปหับเอาแม่เราอยู่น้องเตาให้แม่เราขายเครื่อง แล้วพาแม่เราไปขายเครื่อง
อืม
มีน้องสาวไม่ธรรมดานะเนี่ยอืม
โอ้แต่พอแม่เราอยากแต่งให้ขนาดสาวโมติ
แม่ แม่เราว่าคำ
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเด้อสุขุสุคนนะพี่น้องเอ้อน้องบ่ว่าอยู่ภายในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสบุญมาบ้านเฮาคือเก่า นะมื้อนี้ก็ เวมาเยี่ยมทางเฮือนเสาฝนก่อนมื้อนี้ อ่าโอ้ ลมห่วยๆเด้อมื้อนี้ อืม คือลมคักแท้นี่ คือเพิ่นเว้าเดือนสิบเอ็ดหัวลมต้องได้เนาะ ป้าได้ของดีบ่มาโซ่ไว้อันนี้ ป้าเจ้า โดยสบายดี สบายดีเฮ้ย จำกันได้อยู่บ่เฮ้ย จำข่อยได้อยู่บ่
สบายดีลูก
อืมจำข่อยได้อยู่บ่เท่า เนมหน้าอีก
โอ้สบายดีเพิ่นเป็น
เอานี่เอาเอาบ่อันนี้ เอา เอาเป็นบ่ยังคือเห็ดตาเปียกๆบ่สำบายบ่
อืม
เอ้าอืม
ไอทางวัด
โอ้
ที่ท้องนี่มันก็น่าสุ
อืม
เออน่าจะใช้ได้ทางนะ
โอ้ ลูกข่อยก็บ่สำบายไข้แน่สองสามมื้อทั้งไอทั้งหวัดทั้งหยังสมพิ
เด้นี่ คืนนี่ก็คิงฮ้อน
ไผคือสาวหล่าลูกกกแท้น่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้เพิ่นมาแต่สิได้เด้นี่มามามานั่งอยู่พี่
มันก็เห็นหน้าเห็นหนวด
มาเซาเมื่อยอยู่ห่มพี่มาแต่ไสอันนี้
มาแต่เยี่ยมยามถามข่าวสม
ถามข่าวไผ
ไปเอาน้ำมาให้แม่หลากินได้ไหม
สม
ถามข่าวสาวโม
โดย
เป็นจังไดล่ะไปถามข่าวเราได้ข่าวดีอยู่บ่
เอาน้ำมาให้แม่หลากินได้ไหม น้ำเย็นเด้อเด้อ
บอกกะค่ะ
ไว้นี่
คือคนอื่นไปถามเลย แต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นไอ้นั่นถามเพิ่นว่าเพิ่นคิดจังไดต่อไปเพิ่นว่าสิตั้งใจหาเงินกับผู้บ่าวเพิ่นนั่นแหละ
ค่ะ เออฮะสิได้น้องเคยได้ได้สักคน
อืม
เออ เพราะว่าสิไปไสมาไสก็ให้ก็บอกมีหยังก็ปรึกษาทางเอื้อยเจ้าแม่เจ้าเจ้ามีแม่มีพ่อเนาะมีเอื้อยมีอ้ายต้องปรึกษากันเลย
อืมอันนั่งจับเจือเนี่ยเจ้าก็ได้
บ่นั่งนั่นอายเด้
หันข้าง <laughs> โอ้ย อืมอืมอืม
โอ้ยขอบใจเด้อ
อืมใครอีดอกเจ้า มาอันบอกเราคักแน่อยู่เด้
ไม่จบ
โอ้ย
ฮะ
เขาว่ามันได้นั่งป้อนเขาลูกเขาชวนลูกหัวเฉยอยู่ถือเขาให้ซะเมื่อกี้
เป็นจังได๋ลูกสาวเจ้าเนาะอดเอาหั่นแหละเจ้าก็ได้
เออ เขาบอกว่าฟังพี่ไม่ต้องหันหน้าไปทางอื่นเด้อ อันนี้บริหารเด้อเขา บริแม่นสิว่ามาบังคับมายังไม่เฮาก็ที่เฮาเสียงดังเนาะกับคนเราเสียงดังอยู่แล้วนะ
อืม มาบอกเนาะ
เออ
มาเตือน
บ่ให้เครียดบ่ให้ให้
อืม เราบ่ให้ดอกสาวโมค่ะ
บ่ให้หรอก
เออเราบ่ให้เรามีแต่ยิ้ม
แล้ว บอยันเอฟ ซี แล้วว่าโอ้ฉลาดนี่คือมาเว้าดังเลย
<laughs> คือให้แท้บ่
บ่ เรา
กินขนมเด็กน้อยก็เลย
อืมบ่ให้ดอกแบบว่า เราก็บ่ให้ไผดอกแต่ว่าเราหั้นบ่ฟังซื่อๆเนาะ
แม่น
เวลาเราบอกเราเว้า
แม่นเวลาเขาบอกว่าสิเฮ็ดทางอื่นบ่
อืม เวลาบอกนี่เราบ่ให้แต่เราบ่ฟัง
เราบ่ฟังบัดเฮาถามคืนบ่ฮู้หยังดอก
เมื่อกี้เนี่ยเขาไปบอกอย่างที่
<laughs>
แม่นบ่
ข้าง
บ่ฮู้หยังดอกสู้นะเฮาเว้าไปนี่จนจบแล้วถามคืนนี่บ่ฮู้หยัง
อื
เขาว่าอย่างนี้กะ
ม
เราไปมายังก็เจ้ายัง เว้าเนี่ยอื้อเขาว่า
อืม แบบเราคืออยากคือคนใจลอยนะเนาะ
แม่น
ไม่หรอก
บ่เอาใจใส่
ตั้งแต่บอสจะใส่เขานี่แหละ
อืม
ใส่เป็นจุดเลยเขาใส่แบบนี้
จุดเนียม
เขาบอกว่า
อืม
เวลา เขามาหาเนาะบ่แม่นที่ว่าหยอกลูกหันหน้าไปทางอื่นก้มหน้าเนี่ยในโมเมนต์
อืมน่าจะคุยน้ำเพลินเนาะ
เอาใจใส่ผู้ที่ว่าเขามาหาเน่
อืม
บ่แม่นที่ว่าก้มหน้าแล้วก็หยอกลูกหมู่เว้าแบบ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 จนปากเปียกน้ำลายแล้วมันยังมีอยู่
เจ้าบอกแล้วเราก็ฟังอยู่ว่าเจ้าพล
ก็คือสลาบอกหั้นแหละ
ฟังฟังอยู่แล้วบ่จื้อดิ
ฟังแล้วบ่จือ
บ่แล้วบ่ได้นี่นะแล้วบ่ได้ฟังแล้วบ่ได้ตั้งใจ
แบบ บางทีก็แบบ
อืม
มึงเว้ารถนะกูบ่ได้เอาเข้าหูนะ
เออ
ก็ยังดีที่
จักเสียงอิหยังเนาะจักเขาเว้าอิหยังบ่จัก
บ่ก็ยังดีที่ว่าเวลาเราบอกกันเราบ่ให้บ่เครียดนะก็ยังดีอยู่จุดนี้
แม่นบ่เถียง บ่เถียงก็แต่ก็บ่ฟังอีก
นั่นแหละถึงบางคนผัดเฮาบอกบ่ฟังผัดมาให้มาเครียดให้เฮานี่ก็
เถียง
อันนี้ถึงว่าสิบ่ให้บ่บ่ตอบบ่โต้แต่ว่า
บ่กินติลูก โอ้ บ่ให้กินบ่ให้กิน
เราบ่ให้ให้ก็ถือว่ายังก็ดีมีจุดดีอีกส่วนมีจุดดีอยู่หน่อยนึง อืมใครกว่าเอื้อยบอกแหละก็ให้เอื้อยอีกนะ
อันนี้บ่ให้มีแต่หัวชื่อ
อืม
จักเพิ่นพังหรือบ่นะเว้า
<laughs> ฟังอยู่อะบ่
จักฮู้เรื่องหรือบ่
แล้วเขาบ่เก็บมาใส่ซื่อ
แม่น บ่ได้มาใส่
แล้วว่าคันไปมื้อนี้ก็ บุญสูงเฮือพุ่นนะแล้วบ่ได้สิมาแล้วว่ะ
โอ้ มื้อนี้หากับวันที่เท่าใดซะล่ะ
แล้วว่าแล้วสิไปแล้วมื้อนี้
บ่
บุญ
อืม
แล้วบุญสวงเฮือสิมาแล้วว่ะ
เมื่อกี้ เขาเลยถามเนาะ อันถามยังก็อะไรเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงินเจ้าอย่าว่าเวลาเอื้อยมาถ่ายจะบ่ต้องเว้าเรื่องเงินนำเอื้อยดอก
ข่อยก็บ่มีดิ
เฮาก็บ่เฮาอยู่แล้วอันนี้แหละเออก็แม่นแล้วก็บ่เฮาอันนี้ที่บอกเนี่ยมันดังเลย ที่ว่ามีเจ้าหนีบ่ได้
เออ
บ่อันนี้ก็นี่อันนี้ก็ผู้หนึง
โอ้ยเจ้าอย่ามาซี้จะข่อย
แล้วก็ผู้หนึง
เราจะเป็นหนี้ข่อยบ่เป็นหยังดอกข่อยบ่ให้เจ้าซาข่อยบ่ให้เจ้าใช้ข่อยดอกจะได้เจ้าสิคิดว่าเจ้าเป็นหนี้ข่อย
เอาก็เขาเป็นเขายืมเลยเนาะมื้อนั้นเนาะ
บ่ เออบ่เป็นหยังดอกถือว่าข่อยซอยน้ำหมอกน้ำมันเจ้าไว้ซาบ่ให้ข่อยก็อย่าเด้ออย่าเจ้าคิดว่าหาเงินใช้หนี้สาบุญก่อนน่ะนะสะพน
<laughs>
เออมันก็บ่ได้หลายหั้นนะเออซอยได้ก็ซอยไปเนาะ
เอาวะ
ขอบใจหลายๆครับ
<laughs> คิดได้ว่าโอ้ยข่อยใช้หนี้สาบุญเด้ผัว
อืม
บ่ได้ว่าแต่เจ้าฮ้อน โอ้พยายามตัดไม้อย่างไรหลายๆแต่คือว่าตัดไปบักหลายมันคือแบบเนาะ
ไม่
ก็ได้
กินมัน
หยัง
น้อยค่ะ
ไม่ใหญ่เด้
ไม่ใหญ่แต่ก็ได้ได้ไวอยู่ได้เลย
โอ๊ต อันฟืนน้ำหั่นบ่โอ้
เออ ตัดเบิดมื้อ
พระเจ้าเฮ็ดเตาอบหรือเตาอันนั้น
เตาธรรมดาแหละเตาต้มเกีย
อ๋อ เผาถ่านบ่ช่วงนี้
กำลังสิเผายังบ่ทันเผา
อ๋อเฮ็ดกับป้านางบ่หรือว่าเฮ็ดไผเฮ็ดมัน
เฮ็ดไผเฮ็ดมันแต่ว่าเฮ็ดใกล้ๆกัน
บ่ โอ้คือว่าเห็นตัดนำกันซั่นดอกอืม
โทรหาเฮานำๆเด้อเฮาพาเวียกเด้มาส่งมาส่งกันพวกนั้นมาเอาไม้ให้บ่าแซนเด้
มาแล้วบ่
มาเร็ว
อ๋อ
เขาบ่ฮู้เฮือนบ่แซนยังบ่ทันมา
อืม
อืม
กินดีกว่าเห็นว่าก็ได้
จั่งใดคือบ่ปากบ่ติงนำหมู่แท้เจ้าน่ะอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
เวลากินดีกว่า
ก็
ให้อีก
พอไปพอมาอยู่ก็
โอ
ไม่อยากเราไป้ก่อนกินก็
บ่น่ะปานใด
อืมก็พอปานนั้นแหละเนาะแต่ก็พอไปได้
พอไปได้
อืม
อย่าแนมก็อายเด้
<laughs>
แล้วว่าอีนายนี่คือเว้าดังแท้
เอาเอา เอา
เว้าดังเด้ฉลาเอ้ย
เป็นหวัดเด้
จะเบิ่งเบิ่งจะเบิ่งจะเบิ่ง
ธันวาเอ้ย
เป็นหวัดแล้วก็แม่เอายาให้แล้วก็ซูซี่เด้
สุดฮู้เท่านี้เด็กน้อยฮะ
ซูซี่สินอนก็บ่นอน คืนนี้ร้อนร้อนหักตุ่ม
อยู่เฮาว่าไข่ค่ะ
เอาผ้าห่มปกก็บ่ได้
บ่บ่บ่ดื้อนะมันจะกลัวมันเต้าไข่ปะเนาะ
<laughs> แต่บ่สบายนี่ก็โตเนาะเมื่อยเว้าเมื่อยว่าเนาะเมื่อยดื้อว่าซั่นซะ
แต่ก็บ่ใหญ่เนี่ยตอนมันไข่บ่ได้อ้อยบ่ได้หยังเลย
พี่น้อย
มีแต่ถามหาอย่างเดียวคือนม
อืม
เป็นจั่งใดซะน้องฝนเซาแล้วบ่บาดแผล
ก็ เพิ่นก็เศร้าแบบแต่ว่ามันก็รู้สึกเจ็บทางในเวลามันแบบเฮ็ดอันหยังติ่งๆแห้งกันนี่นะ
อืม อื ม อืม แต่บาดนอกนี้แล้วเซาแล้วอ๋อแต่ยังบาดทางในเนาะ
อืม นอกมันแห้งแล้วแต่ข้างในวุ้นก็หักตา
อืม
ก็คนตุ้ย
มันนานเซาเนาะบ่คือคนธรรมดาเฮา
แม่น คันยามหนาวนี่แฮ่งนานเซาได้คันยามร้อนนานเซาไว
อืมแม่น มันอากาศเย็นเนาะอีกอย่างจะให้แบบ
มื้อนี้เขาบอกมาเอานะเขาบ่อยู่เด้มันเทือมันก็เจ็บเมื่อหอมมันก็เจ็บ
อืม อืมอ่าเราขับรถออกมา
อืม
โอ้จะพาเห็ดก็มันไผ่มีขาดที่ได้เนาะ
แม่น ทางผัด
บ่ตัดแล้วให้มันอยู่ทางนอก
ง่าย
อืม
รออากาศทางในเนาะ
ๆอืมยามัน
ให้คนไปท้องนั่งท้องมันก็ลาย
อืม อืม
มีแต่ไขมัน อืม เฮ้ยอย่าไปจ้อลิ้นก็เฮ้ย
โอ้ คุณนะลูกสะฟนฮู้ฮู้ ข้อยบ่เคยได้ฮู้ลูกนั่งอยู่ละล่าไปนี่จักเทื่อ
กินเนี่ยกินเนี่ย
หากันนั่งสมมุติบ่ทันก็ไปแล้วนี่
แม่นบ่อ่า เวลามีนาเล่นอืมอืม
อืม บ่ทันก็คานทั่วบ่แล้วแถวนี้
หากระเพาะกับสลาอันนี้ก็ได้แต่ก็
แม่น
เยอะ
ไปมาอยู่ก็บ่ได้แวะข้อยก็ได้
เอาบริมานี่ต้นเลยหลายมือเลย
ข้อยก็ยังสิกลับออกไปทางเฮือนสลาพุ่นแหล้วข้อยก็
เอาไปตัดไม้อยู่
อืม
ไปหาน้องลินดากับมาอยู่กันครับ
ไผก็มีแต่เลี้ยงไผมันเนาะอืมแต่ละคนก็ได้มาแวะเล่นนำแม่น้องมวย
อื ม
เอาไปเอาไม้มองนะ
นี้
มันใกล้ๆเขาเอาลงเมื่อกี้นี่
เพิ่นเฮ็ดดินจัดสรรบ่
ก็ซีเมนเดียว
อืมมีคนไปจองบ่ล่ะบ่
ยัง
บ่ตอนเท่าใดเพิ่นเฮ็ด
มันจะเอาเลยจองเอามาอยู่ตอนนี้
บ่อืม
อืม
ป้าหานอนกันเลย
อือฮึ โรค
เอานอนแต่ก็บ่นอน
โรคข่อยคันมันไข้กลางคืนมันสิปลุกได้อยากได้แต่เพน้อยมาโปกหัวแบบว่าตบน้ำเด้
อืม
แล้วให้ปกหัวโลดได้ แบบว่าเวลาปกให้แล้วนอนสบายแล้วอะ นะ
ก็ไอคือกัน
เมื่อคืนนี้แฮ่งกวนอีกเลยไอและเสียงนั่นเป็นตาเจ็บคอแท้
โอ้ยทรมานแท้ไอฮะ
แต่ผู้ใหญ่เฮายังยากเนาะ
โอ้
อืม
ไอเมย์ต้องโชคว่า มึงเห่ายังบ่วะ
อืม
เขาก็ว่าจับก็ไม่อยากเห่าดอกขนาดเงินแมงโชคยังมียิงคนข้างเงินเขาเขาสิบ่ลักไหลหูหรอบ่
<laughs> ธันวาเอ้ย ธันวา
ๆยังนี้เพิ่นเอิ้นน่ะลูก
อืมข่อยอยากนี่นะกินบ่ได้
ลิ้น
เจ้ายังเที่ยวไปหวยมื้อนี้คือขี่รถจักรมา
อ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เลยปะไว้เฮือนอยู่เซโนพู้
อืม
แม่มๆซะลูก
เจ้าเจ้าเห็นบ่เฮินตอนเลี้ยวเขามา
ออกเนี่ย ข้อยน่ะเลี้ยวไปทางนั้นได้ยินแต่ลูกเขาว่านะแม่สลาบ่ะบัดนี้ข้อยเลี้ยวขึ้นหลังก็จังเห็นเจ้า
อืม
เอาแบบคือขี่รถจักรมาว่ะ
ได้ยินมันน่ะแม่สลาว่ะไสก็ว่าข้อยเลี้ยวขึ้นหลังข้อยกำลังเลี้ยวไปพู้น
แนมบ่เห็นหลังเขาดอก
แบบว่ารถมันมาพร้อมกันสามคันเนาะทั้งทั้งพี่สองทั้งเจ้าคันหนึ่งเนาะ
เออ อืม
ข้อยก็แนมทั้งพี่
พระเจ้าแยกกลางมาเลยจ้ะ
แม่นข้อยไปอยู่ทางกลางเนี่ย ข้อยได้ยินแต่ว่าว่าแบบ ลูกข้อยว่าแม่สละว่ะ
เออเปิดไปขี่เขาข้างเลยได้คนนะ
ข้อยก็เลยเลี้ยวขึ้นหลังอืม
ในเฮาอันนี้รถนะเขาลักข้ามเปิดไปขี่
อืม แม่นแม่นทางนั้นข้อยก็แนมทะรถทางนั้นบัดนี้ เอ้าเอ้าโอ้บ่แม่นอืมๆๆสิไปไสต่อจ้ะเจ้า
ตัดไม้เลย
เออก็เลยแวะมาบอก
เจ้า
น้องสาว
แม่มาทางนั้นมาตรงไม้เลยกับแม่มาเบิ่งคนมาเลยมาถามสักคนเมื่อวานนี้
เบิ่ง
ข้อยบอกเราว่าคันมักคันฮักก็พากันมาสร้างมาสาข้อยว่าบ่มา
เขาบอกเขาบอกเขา
เขาบ่มาเพิ่นน่ะ
เขาบอกมาเอาเอ้ยเขาบอกมา
ทางสะพนลูกเราให้เข้าไปในเลย
หิวนม
อืมข้อยว่าคันมักฮักก็ มาพากันเฮ็ดกันสร้างเนาะ ไปเว้าเพิ่นเด้
ขออนุญาตใส่ผ้าเด้อ
ใส่โลด
มันไอ
บ่เป็นหยัง
เขาก็เว้าเอื้อยกับเจ้าแล้วเขาว่าคันว่าเจ้าสิเอาคันนี้ลิกาโทษเขามาล้มกันจบเจื้อกับอ้ายกับพ่อแม่เจ้าเนาะ แล้วก็เอื้อยน้องก็เว้ากันบ่แม่นสิว่าให้ขอให้แบ่งให้แต่เงิน
แม่น
คันว่ามักฮักกันอีหลีแล้วก็ มาแล้วก็ล้มกันคุยกันเรียบร้อยก็เอาลูกฝากไว้นำลาวนะแม่เจ้าค่ะแล้วก็ไปหาเวียก แนวใดมันสิได้อยู่ได้กินแค่วันนั้นเนาะเขาบ่มาเพิ่นว่าเด้
อืมข้อยว่าเลาก็มักเจ้าอยู่บ่ข้อยถามมักอยู่เลาจนเอาโทรศัพท์ข้อยเมี้ยนพุ่นน่ะเลาบ่อยากให้ข้อยโทรไปทางอื่นว่ะ <laughs> ข้อยก็
นั่นแหละ เขาก็ถามโทรศัพท์นี่คือกัน
อืม
เขาหยิบไว้เขายันเฮาลงผู้บ่าวป้าเอาเลยเจ้าก็โอ้ยออนจะได้จะช่วยเลือกได้นะ เฮาหลุดตอนนะเฮาเฮาอยากมีแบบนี้เด้เนาะ
เว้ยอยากมีเด้ว่าติอ่ะมีแม่ข้อยสิซอยดอก
เฮาแล้ววันนี้เลย
ซอยผูกแขน
คันเป็นคอยเขาบ่ให้โทรศัพท์อะโทรศัพท์เฮาถามเองเนาะ
เจ้าสิเอาหยังให้จ้ะเราขอ
บ่บ่ให้หยังเลย
เอ้าบ่ให้บัดเขาอยากได้บัดนี้เขาบัด
สิมาห่วงไปเถียงกระเดกกระดอกเวลาเขาขี่รถไปรถเขาเพกข้างทางเขาสิโทรหาไผโทรศัพท์ก็บ่มี
เขาบัดมัก
เบอร์ไผก็บ่จื่อ เฮาบ่ให้เฮาบอกเลยเด้เมื่อกี้เขาว่าโทรศัพท์ของตัวเองสั่งมาเขาสิไปให้เขาหยัง
อืม
แต่ที่เขาสิสั่งให้เฮาไปเขาให้มานำเฮาอยู่
อืม อืม
มันจะหัวใช่ไหมก็เฮ็ดจ้อยอยู่
เราก็แค่เขาหั้นแหละเนาะกำลังฮักกันเนาะแม่น้องเมย์เนาะแต่ความฮักมันกำลังป่งเจ้าก็ได้คือหน่อไม้แล้วสิห้ามมันก็บ่ได้
เฮา อืม
คันบ่ฮักปลายมันออก <laughs> กำลังมามีความฮักเนาะก็ประมาณนั้นแหละ
เขาหักเจ้าหรือบ่หักวะ
อืม
เออกันเรื่องหักมันจะหักหักได้หมดแต่ว่าเขาสิมายอมลำบากเขาสิ หักแบบเป็นคู่ชีวิตอีหลีนำเจ้ามันสิมีบ่แบบนั้นเขาว่าบ่มีเขาว่าเออเรื่องตอนเนี้ยเขาว่าแม่นอยู่เขาหักเขาหักเจ้า หักหักแต่ลมปากซื่อๆบ่ได้แม่นหักแบบ ที่อยู่นำเจ้านี่มาเป็นครอบครัวกับเจ้ามาเบิ่งแยงลูกเต้าเจ้าหั่นนะ
อืม
มันบ่มีดอกเขาว่า ถ้าว่าเขามักเขาหักนะบ่ต้องแล่นไปหาเขาก็แล่นมาหา
แม่นเขามาหาเขาเองเนาะ คือ
เงินคำเขาก็หามาให้เราใช้ แต่นี่แบบมีแต่เราแล่นไปหาเขา
แม่น
เงินคำก็ มีแต่เราให้เขาแบบนี้หั้นนะ
ข้อยถามว่ากระแต่คบกันมานี่เขาก็เคยให้เงินอยู่บ่ให้อยู่พุ่นน่ะ ให้หลายปานใด ห้าสิบก็มันมี
ก็แม่นอยู่แต่ว่าถ้าว่าเขาหักเขามักเนาะ เงินคำมันบ่เกี่ยวขอเพียงแต่ว่ามาเข้าตามฮีตของประเพณีเนาะเขาตามตอกตามประตู
อืม ให้มาบอกพ่อบอกแม่เนาะ
อืม
ทุกข์ยากก็พากันเฮ็ดกันหา
คือแบบว่าคันสมมุติว่าเจ้าสิเอากันเนาะอันนี้มีลูกแม่นบ่ก็เอาลูกฝากไว้นำแม่แล้วก็ตัวเองไปเฮ็ดเวียกก็ได้เงินมาก็ให้แม่ อืมถ้าเจ้าสิเอาลูกไปตะลอนตะลอน มันบ่แม่นเด้อนะเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดเวียกอีก
อืม
เจ้าก็หาแต่เบิ่งลูกแหละ
แม่นนั่นแหละ
คนในบ้านนี่
อืม
มาหาไผ ผู้บ่าวบ่ เอ้า
เอ้าชื่อเสน่ห์แห้งแท้ เฮ้ย
แม่นบ่ มาถามเจ้า
โอ้มานี่แหละ
มาถามเราเองเลย
ตามมาเอง
โอ้ ถามไม่ได้บ่านี่
มานั่งหลินนั่งเล่นกันแล้วตัวเองก็ย่างไป
คนพอทีมนี่
ย่างไปแบบแม่ย่างไปแบบคนรู้จักกันเพิ่นแล่นเข้าในห้องน้ำแม่นเพิ่นอยากอายไก่
อ๋อ โอ้ โอ้ผู้บ่าวน่ะแล่นเข้าห้องน้ำ อ๋อ อ๋
อืม
รู้จักกัน
อ
ชื่ออะไรฮะ
ซี่ชื่อซี่
ชื่อซิ
โม
อ๋อแบบเรานั่นลึงกับสาวโม
<laughs> เขาถามคือโม
อืม
นี่เพิ่นน่ะมักสาวโมบ่
อืม แล้วบ่มีเมียเหรอ
ป้า
บ่แต่เก่า
สาวหล่า
แต่เก่า
เจ้าบ่อายเราบ่
เจ้าอย่าว่าธรรมดาเด้ออายได้ทำมันเริ่มอายเลย
คือคนหนุ่มบ่คือคนเฒ่า
อันนี้คนคนหาคนอยู่ประมาณ
อื ม อืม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 
เจ้าอย่าว่าแล้วเป็นแบบนั้นเนาะ
สิบเจ็ดสิบแปดปีนี่นะ
อื ม
นี่บอกสบุญ
อืม
เจ้าอย่าว่าหน้าตาเราแบบนั้นเลย
เนาะเราคนมัน
เราดีกว่าเฮาหลายเติบเลย
เรามีเสน่ห์เนาะเจ้าก็ได้
อืม
อันทางพ่อแม่เขาก็ นี่ก็เป็นว่าวันนี้นะ ทีนี้คำว่าเอากับสมุน เพิ่นสิแต่งให้
โอ
โอ้
้แม่นบ่ โอ้บ่ธรรมดาเด้นี่สาวฝนเอ้ย
อืม ไปเลย
มาฟังนี่เด้อ มีผู้
ผม
มีผู้บ่าวใหม่มาหาเราอ่ะ
นี่ว่าไม่มาหาแล้วนี่ฮะ น้องจ้าแล้วเขาจะมาขอหักเนี่ยนะ
นี่เด้เราเว้านี่น่ะมีผู้บ่าวมาหาเมื่อวาน
จักเพิ่นจักเพิ่นจักเพิ่นสิมักลาวหรือบ่แล้วบ่รู้
เขาย้านสาวโมน่ะบ่มักเรา
แม่พ่อแม่เขาสิแต่งให้หักแม่ได้
โอ้คันว่าเอาสาวโมแล้วแม่เขาสิแต่งให้คนโพนสิมนี่แต่หากย้านสาวโมบ่มักเราอ่ะเมื่อวานนี่เขามาเฮือนสาวโม
มา มามา
โอ้โอ้มีน้องสาวบ่ธรรมดาเด้อ
มาชั่วโมงเดียว แต่ตอนบ่ายเราก็ไปรับเอาแม่เราอยู่หนองเตาให้แม่เราขายเครื่อง แล้วพาแม่เราไปขายเครื่อง
อืม
มีน้องสาวไม่ธรรมดานะเนี่ยอืม
โอ้แต่พอแม่เราอยากแต่งให้ขนาดสาวโมติ
แม่แม่เราว่าคำเอากับสมุนะสิแต่งให้สิมีฮีตมีคองให้เพิ่นว่า
อ๋อ แต่ผู้ชายน่ะว่ามักสาวโม
ก็ยังบ่รู้ว่ามักหรือบ่มักหาก็มาว่านี้
อ๋อ
เห็นมาว่านี้
โอ้
มาแต่ไทยบ่
บ่
มาลิ้นนำสาวโม
โอ้ยคนบ่ชิมนี่แล้ว
บ่ยันว่าอันไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
บอกไปมาแต่ไทยเขาเอาเมียอยู่ไทยแล้วค่ะ
จักแหละ
อืม
อาจารย์ท่านเออ
มาเห็นสมโมเธอเดียวว่าสิมาแต่ไทยเห็นสมโมแล้วบ่ขอสมโมเลยบอก
เราก็มาหาก็มาว่านี่แล้วค่ะแต่ว่า ย่านสมุบ่มักลาว
อันเรามาหาสาวโมนั่งคุยนำอยู่บ่จ้ะ
ก็คุยอยู่
สมโมเราบ่เป็นคนขี้คุยแล้ว แล้วบ่ได้ขี้คุยขี้โม้ไหนไผเว้าเราเขาเว้า
เห็นข้อยไปแล้วก็ทางผู้ชายก็แล่นเข้าห้องน้ำเลยคนรู้จักกันเออรู้จัก
โอ้เพิ่นอายเจ้า โอ
เออ
กันกับข้อยเพิ่นอยากอายข้อย
้
แล้วเพิ่นก็แล่นเข้าห้องน้ำตัวเองว่าสิอายข้อยไปซังเด้ว่ะ
อ๋อ อืมมักก็เล่นมักก็เอาเนาะ
มาเออมา เออมาหาก็มาหาแหละตัวเองว่าแต่ก็
อืม
พอดีอันเพิ่นก็ย่างออกมาแต่ห้องน้ำนี่
โอ
อื
<laughs> ออกมาแต่ห้อง้น้ำนั้น
ม
เออ
ตัวเองก็เลยนั่งหินนำหน่อยหนึ่งแล้วเพิ่นก็ฮอดโมงเพิ่นไปเอาแม่เพิ่นอยู่หนองเต่าเพิ่นก็ไป
อา โอ้เราบ่มีลูกบ่มีเมียบ่ผู้นี้น่ะ เจ้าว่าแม่เราหั้นคนขายของคนจ่อยๆดำๆบ่จักบ่
อืม
ที่ว่าเรามักขี่รถจักรแม่นบ่
เออขี่รถจักรเด็กไทยคันสีแดงหั้นเด้
อืม
เรา
แล้วมักหาขายมักหอยมักหยังหั้นบ่
ขายหอยขายขนมทอดหั้นเด้ผู้นั้น
โอ้ ผู้ผู้ที่ว่าพาแม่ไปหั้นบ่
แม่นก็ผู้ที่ว่าพาแม่ไปขายเครื่องหั้นแหละ
จะจบเจืออยู่แล้วนะ
จับเจือกันผู้นั้นน่ะคันว่าเขาสิบ่มาล้อเราอีกหั้น
อืม
อยู่
เขาบอกเขาบ่รอดดอกนอกจากสมองแล้วสิหรอก
จะพ้นลูกเราให้เอาบ่เป็นหยัง เออ อ่ะยาแล้วก็มีผู้มักเราก็ดีใจนำ
อืม
อันนี้ก็บ่แม่นว่ามาเว้าเราดอกเนาะแบบว่าเฮาก็
หากอันทางข้อยก็บอกบอกน้องโมว่าเออคำเอาผู้นี้นั่นก็
อืม
จบเจือก็เอาโลด
จบเจืออยู่ตัวเองว่าคำถามว่าเอาก็เจ้ามาเจ้าก็พาเลาไปเสียหญ้าเรือนเสียหญ้าสวนนี่แหละเสียหญ้าแถวเรือนนี่อนามัยเรือนข้อยว่าถ้าเลาเฮ็ดเลาส้ร้างเลาก็สิเฮ็ดอยู่ตัวเองว่า
โอ
ฮะ
อ้อๆๆ
ถ้าแม่ว่าเจ้าพามัน
ปัญหาว่าคนเฮามันสิมักดีบ่
เจ้าพาเลามานอนเนาะ
เออ นี่แหละปัญหาตัวนี้แหละครับ
เจ้าพาเลามานอนอยู่เลาก็สินอนเด้ตัวเองว่าซี้
แม่นๆ
แต่บัดนี้มาแล้วคำมาแล้วเจ้าบอกเลาว่าเออ อันเสียหญ้าเสียลูกเสียซอยกันหา
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันหาเนาะ
บ่ข้อยเบิ่งผู้ชายแล้วก็ข้อยก็เห็นอยู่คันว่าผู้นั้นน่ะ
แบบว่า
คันว่ามันสิแม่นน่ะ
แบบว่าคำคำรถจักรนี่เราบ่อยากใส่ซาเล้งเนาะให้ผัวพาผัวไปเฮ็ดเวียกหั้นนะเราก็เอาซาเล้งออกก็ให้เขาเที่ยวเวียก ค่ำแล้วก็มาตื่นมาแล้วก็ไปหั้นนะนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เขาแล้วเขาก็ไป
ย่านเขารู้สินี่กลับ
มันก็
โอ้คันเราได้ผัวก็ได้ผัวดีก็บุญเรา
เออคันกันมาได้ตามที่เราเว้านี่ก็ถือว่าเป็นบุญของเราแหละ
อยู่ที่ว่าเรา อยู่ที่สาวโมอันนี้นี่
คำสะโมเป็นสะโมแล้วแหละเป็น
อืม
คัน
อันน่ะพาบอกพาเว้าหั้นนะพาเฮ็ด
ข้อยย้านสาวโมนี่บ่มักเราเนาะ
บ่ไอ้สมมุติเราตัดสินใจแล้วเราตัดสินใจสิไปสิยังยังสิออกไปเฮ็ดเวียกอยู่กับผู้นั้นอยู่
ฮะ
อักสะโมยังตัดใจบ่ได้
เราสิได้ไปเลยสมมุติเลยตอนแรกไปเลยได้บ่นี้
ใช้สมัยข้อย
สะโมยังตัดใจบ่ได้กับผู้นั้นน่ะ
ป้าเจ้าก็ตั้งไว้นี่บ่ ไปสักข้อยก็สิไปคือกันเนาะโดยโดยอ่ะทางแม่น้องเมย์ด้วยอ่ะบ่
อ่ะสบายดีเด้อ
<laughs> นักกันว่าน้องโมเนาะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเนาะแบบว่าโดยอ่ะเพราะว่าทางสะพลก็อยู่นำกันก็เลยคุยกันเราบัดเห็นอัน ทางผู้บ่าวมาหาแบบ
แม่นอันนี้ยังบ่ได้ฮู้เด้ก็ได้ยินเด้อ
แม่นบ่ฮ้าน
ก็ได้ยิน บ่คิดว่าผู้บ่าวมาว่าซั่นได้ยินว่าผู้
อ๋อ
ยกไป
บ่าวมาผู้บ่าวมาว่ะ
บ่คิดว่าผู้บ่าวใหม่ติ
ผู้บ่าวสโมบ่
โอ้บ่ธรรมดาเด้นี่
ผู้บ่าวใหม่มาผู้บ่าวใหม่
เจ้าเหี้ยเราบ่ธรรมดาเลย
ว้าแล้วคือสิหนีแฮงแท้
สลานี่ลบไปสลานี่
ย้าน
สละนี่เลอะ
อายเลยอายเลย
อายเลยเราสละเนาะ
ยังย้านเลาตัดใจทางนั้นบ่ได้ข้อยว่าซี้นะ
อืม
เนาะ
จักแลคันจะเลิกทางพุ่นก่อนเนาะ อืมอ่ะติดตามกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าละสิเป็นจั่งใดกับผู้นี้เนาะ
อันเพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นว่าอยากถามอยากถามอยากได้ยินคำ
อ่า
ออกปากแต่ทางนั้นแหละเพิ่นว่าคำถามทางนั้นว่า สิเอาหรือบ่เอาคำว่าทางนั้นสิเอาก็ ก็สิเอาเพิ่นว่าคำทางนั้นออกออกปากว่าบ่เอาก็สิย้าว่าสิบ่ไปใกล้เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ทางผู้ชายเว้าหั่นบ่โอ
เพิ่นอยากให้ได้ยิน้ทางผู้ชายทางนั้นเว้าก่อน
เราบ่ได้ปรึกษาเจ้าเลยว่าซั่นแสดงว่าเราบ่ได้มักเราบ่ได้ขี้ร้ายเด้ผู้นี้ก็เห็นอยู่เนาะจับเจืออยู่ได้เนาะ
เว้า ผู้ผู้เพิ่นไปอยู่นำเขาอยู่พู้นนะหลักสี่พู้น
โอ้โอ้สาวโมน่ะสิไป
เออเพิ่น
แม่น
ปรึกสิไป
สิไปหาทางพู้นก่อน
โอ
บ่
บ่
้
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยากถามทางนั้นแหละว่าเขาสิเอาบ่หรือว่าเขาบ่เอาคันเขาบ่เอาแล้วก็สิยกเลิกแล้วสิ
ไปเชียงทางนี้
โอ
บ่ไปหั้นนะสิบ่พัวพันเล้ยเพิ่นเว้า
โอ้
เออสมมุติไปถาม
โอ้เราสิไปถามผู้ที่ว่า
เพิ่นอยากรู้เพิ่นอยากรู้ว่าเขาสิเอาแท้บ่หรือบ่เอาหั้นนะคันเขาเอาก็คือว่ายังไปหาเขาอยู่คันเขาบ่เอาแล้วเพิ่นสิ
อืม สิเซา
ย้าเพิ่นบ่ไปบัดนี้
โอ้อันนี้เพิ่นเว้านำเจ้าบ่โอ้ลางเทื่อเราก็
แม่น เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าวานนี้
บาดเรา เราก็บ่จักความเว้านะเวลาเราถ่ายคลิปนะอืม
เพิ่นเว้านำข้อยแหน่วานนี้เพิ่นลมกับข้อย
อื มเราสิไปถามพู้นคันเขาบ่เอาเราสิหาคบเขา
แม่น
อื
เพิ่นสิบ่สนบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่สน
ม อืมอะก็บะก็เว้าแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใดผู้ใดก็อยากสร้างครอบสร้างครัวบ่จักความว่าไผแหละเนาะเฮ็ดจั่งใดเราก็อยากมีผู้พึ่งพาอาศัยแหละเนาะมันหากบ่เป็นตาแล้วก็เลยต้องเลิกลากันคนเราก็ได้อ่ะคือสิบ่ว่ากันเด้อบัดนี้เนาะไปเด้อเด้อบัดนี้โดยโดย <laughs> สองเทื่อสบายดีแล้วเนาะ <laughs> นะพี่น้องเอ้ยแวะมาเล่นน้ำโดนๆมาจอบมาเล่นเทื่อนึงอืมเช้าไวๆเด้อธันวาเด้ออืมอ่ะพี่น้องจังไดก็พ้อกันในคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็แวะมาหาทั้งสองคนพี่น้องเอ้ยอ่าพ้อกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะถ้าวันนี้คลิปนี้หากเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วสำบายดี